สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีการหายตัวไป ของน้องต่อ หนูน้อยวัยแปดเดือน ซึ่งล่าสุด นิ่ม แม่ของน้องต่อ รับสารภาพแล้วว่า เป็นคนเอาน้องต่อไปโยนทิ้งน้ำ หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมี ข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือ ข้อมูลการโทรเข้า โทรออก ยืนยันตรงกัน นิ่ม หายตัวไปเมื่อ เวลาสามนาฬิกา ถึงห้านาฬิกา และคำบอกเล่า ของพี่สะใภ้ว่า นิ่ม กลับมาที่บ้าน ประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้เหลือเพียงแค่ กระบวนการเดียว คือค้นหาน้องต่อ จากการสอบสวน นิ่ม เบื้องต้นให้การว่า น้องต่อ ตื่นงอแงตอนตีสาม เพราะมีไข้ อุ้ม ให้นม แต่ก็ร้องไม่หยุด จึงอุ้มเขย่า ไปมา น้องต่อ หล่นหัวกระแทกพื้น จากนั้นก็หลับไป แม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับ จนตีห้า จะชงนมอีกรอบ พบว่าลูกนอนเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิด และกลัวติดคุก ไม่มีคนดูแลพ่อตาบอด แม่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับมาตลอด และไม่คิดว่า จะเป็นข่าวดัง คนเยอะ ไม่มีใครปรึกษา ตำรวจ ที่สอบ ก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่าง ทำให้ไม่กล้าพูด เปิดสาเหตุสลด นิ่ม โยนลง แม่น้ำ ล่าสุด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจกล่าวว่า นิ่ม สาววัย สิบเจ็ด ปี แม่ของน้องต่อสารภาพแล้ว เป็นคนนำร่างลูกชายมาทิ้ง แม่น้ำท่าจีนเอง ส่วนสาเหตุเกิดจากอุ้มลูกอาบน้ำ และทำหัวตกพื้น แรงกระแทกทำให้เด็กชัก ทำอะไรไม่ถูก เลยเอาเด็กมาทิ้งไว้กอไผ่ ริมแม่น้ำท่าจีน ทั้งนี้ช่วงเช้านี้ ตำรวจฝ่ายสืบสวน จะสอบปากคำนิ่ม ร่วมกับสหวิชาชีพ ที่บช.ตำรวจภูธรภาคเจ็ด อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อนำเข้าสำนวนทั้งหมด อย่างไรก็ตามการเข้าเครื่องจับเท็จ ก็พบว่านางสาวนิ่มให้การเท็จทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสอดรับ กลับโรงพยาบาลตำรวจ ที่ตรวจสุขภาพจิตของนางสาวนิ่มไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ดังนั้น การตรวจโดยเครื่องจับเท็จ ก็สามารถยืนยันได้ว่า สามารถนำมาประกอบสำนวนได้ คาดว่าวันนี้ เจ้าตัวจนแต้ม ทั้งหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมี ข้อมูลทางโทรศัพท์ ข้อมูลการโทรเข้าโทรออกยืนยันตรงกัน นางสาวนิ่ม ได้หายตัวไปในช่วงเวลา สามนาฬิกา ถึง ห้านาฬิกา